เอาแล้วครับ เราก็พบอยู่ในช่อง ROV แค่มือเดียว Chanel นะครับ ก็วันนี้ก็มีคนมาพาไปไหว้ครูที่ลานสกานะครับ ก็คือป้าสาว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับป้าสาว ป้าสาว ป้าสาว ได้ข่าวว่าลูกสาวสวย ลูกสาวชื่ออะไรครับ
อ๋อ น้องชมพูเดอะเฟสค่ะ
อ๋อ ได้ประกวดได้ที่อะไรครับ
เข้ารอบสามคนสุดท้าย
สาม
คนสุดท้าย เข้ารอบสามคนสุดท้าย
คือ
เดอะเฟส 5
ป้าสาวเอารถมารับหน้าบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไปไหว้ครูที่โรงหมอโนรานะครับ คือก็เป็น ถ้าเป็นเครือญาติเขาจะไปไหว้กันนะครับ
เดี๋ยวไปทำพิธีต่อ
ครับผม แล้วก็ป้าสาวมีสวนมังคุดด้วยครับ ใครติดต่อมี ถ้าใครจะซื้อติดต่อก็ป้าสาวทิ้งเบอร์ไว้หน่อยครับ
อ๋อ 0619819995 ค่ะ เป็นสวนมังคุดโบราณหน้าลานสกา
ครับผม ถ้าใครอยากไปก็คือติดต่อได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปเจอกันที่งานนะครับ
ค่ะ
เนี่ยก็จุดไปถึงยอดเลย ต้องรถเครนนะครับทุกคน ให้ป้าเป็นต่อ นี่ก็เป็นเครื่องเซ่นทำพิธีนะครับ อาจจะพูดเสียงไม่ค่อยชัดทุกคนก็ดูก่อนนะครับ ก็มันจะเป็นงานในครอบครัวนะครับ แบบญาติๆ พี่น้องนะครับ มารวมตัวกัน
ลงโลกก็ไม่พ้นเสียแล้ว
ไม่รอด ถึงกองคอลงรอด รอดก็ไม่พ้น พอลงรอด รอดก็ไม่พ้น
ไหว้แม่ศรีมาลาเป็นครูตอน ตอนมารดาศรัทธาที่ทางเท
มาดาสถานะอยู่ทาเค ตังมาดาสถานะอยู่ทาเค
ลูกผู้มีนังการอยู่ประจำ
อยู่ประจำ
พอถึงเวลารำผมไม่ทำเสีย
เวลารำผมไม่ทำเสีย พอถึงเวลารำผมไม่ทำเสีย
ไหว้พ่อคุณศรัทธาที่ทางเท ขันท่านเตพ่อเทพสิงห์
พ่อเทพและเทพสิงห์ โอตะเทพ่อเทพและเทพสิงห์
ค่ำคืนนี้สมัครรักลูกหญิง ให้พ่อมาไหว้สิ่งและข้ามาอวยพร
ให้พ่อมาอวยสิ่งและข้ามาอวยพร ให้พ่อมาอวยสิ่งและข้ามาอวยพร
เชิญพระศรัทธาเทพเทพสิงห์ พอได้สอนสืบสืบนากันโตมา
พอได้สอนสืบสืบนากันโตมา พอได้สอนสืบสืบนากันโตมา
ไหว้พรานที่พรานที่พอเด่นดง นั่งไหว้
ไปได้ไปนั่ง
นี่
โอ้
น้องครับ ตรงนู้นเปล่า ซูมไปตรงนู้น ซูมไปตรงนู้น ญาติๆ พี่สวยๆ ทั้งนั้นเลย 18 18 19 อ้อๆ ทั้งนั้น บอกไปเลย กูนี่กูขายญาติตัวเองเหรอเนี่ย ไม่อยากจะโม้อะ งานนี้ก็จัดเพื่อญาติเท่านั้นนะครับ ถ้าสาวๆ สวยๆ อย่างนั้น เดี๋ยวดูโนราสวยกว่านี้อีก จ้างมาคนละ 30,000 30,000 คนละ 30,000 30,000 บ๊ายบาย เจอกัน แน่ตายไหมไอ้ลิงลม
นี่แล้วเลย
เออ
เดี๋ยวไป
ซูนเลยลิงลม
เดี๋ยวนี้ที่มันไปจริงให้เดี๋ยว
มันเดินช้านี่ลิงลมมัน
มันยบ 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 ไอ้ยาเฟสน้ำเดือดนั่นไม่เอาเรียกนะ ชอบปลาชื่อน้ำเดือดนั่น
มาแล้ว เออ มาปุ๋ย ไซบีเรียน สีขาวตัวนี้สีขาวด้วยนะ ปกติมันไซบีเรียนมันจะสีอื่นไม่ใช่
ใช่ แต่ตัวนี้มันอัจฉริยะอยู่
ว่างั้นผมไม่รู้ได้ ผมเลี้ยงอยู่ตัวหนึ่งกัน ซึ่งหน้าบ้านผมมันติด เหมือนกับไซบีเรียนผสมหลังอานมานั่นแหละ แต่ว่าตัวประมาณเนี้ย แต่ว่าหลังมันเป็นอาน แต่ว่าตัวขนประมาณสั้นว่า ขนอยู่ประมาณเนี้ย แต่ว่าขนมันไม่เท่าใด เชื่องดีแต่ว่า เฮ้ย ไซบีเรียน น้อง น้องครับ เรารู้จักกันวันแรก นี่หนีตายนี่ เดี๋ยวกล้องมานับน้ำบ้างไหมนี่
ไม่ มันนั่น กูมันทำได้น้อง
เพื่อนมันนอน <laughs> ผัวเมียมันไหมสองตัวนี้